ทำเอาโซเชียลเดือดเป็นไฟเมื่อนัส จุฑารัตน์ภรรยาของนักร้องชื่อดังโชครถแห่ออกมาแฉแรงสะเทือนโลกออนไลน์ว่าฝ่ายชายแอบนอกใจมีมือที่สามตอนนี้ดูเหมือนทั้งคู่จะแยกทางกันแล้ว แถมฝ่ายภรรยาเจ็บใจจนลั่นแรงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ขออะไรเลยนอกจากขอให้เอ็กงอเจอคนแบบเอ็กงอ แฟนคลับต่างแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจ ล่าสุดทางด้าน นัส จุฑารัตน์ออกมาโพสต์แฉแรงว่าอย่าโพสต์เหมือนมึงถูกกระทำทั้งที่มึงเป็นคนทำร้ายกู มึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้งเพราะความไม่รู้จักพอ กูไม่เคยคิดจะพูดอะไรทั้งที่กูร้องไห้ตลอด5 วันที่ผ่านมาอย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบาก กูหาเลี้ยงมึงได้สบายเพราะกูเก่ง มึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิกขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีก กี่ครั้งที่กูขอร้องกี่ครั้งที่กูอดทน คงมีแค่หมาเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของ อย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสารกูทุ่มเททั้งชีวิตเอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่าง แต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลัง นอกใจใครที่รับช่วงต่อไปก็ระวังด้วย กูพูดแค่นี้พอจบ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ขออะไรเลยนอกจาก ขอให้มึงเจอคนแบบมึงส่วนทางด้าน โชครถแห่ก็ได้เคลื่อนไหวออกมาโพสต์ข้อความก่อนที่จะลบโพสต์ออกไป โดยเจ้าตัวเขียนข้อความว่าโพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของผม ใครที่รอเหยียบใครที่รอซ้ำเติมใครที่รอสมน้ำหน้า วันนี้คุณทำสำเร็จแล้วพิมพ์ทั้งน้ำตา